Fragrance Spotlight น้ำหอมที่น่าสนใจในเดือนนี้ครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้ครับก็เป็น EP แรกนะครับของรายการใหม่ของช่องผมนั่นเองนะครับ ขอตั้งชื่อว่า Fragrance Spotlight แล้วกันนะครับ เป็นรายการนะครับที่ผมจะมาแชร์นะครับว่าในเดือนนี้นะครับมีน้ำหอมกลิ่นไหนบ้างที่ผมได้ลองและผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆครับทั้งตัวที่ผมได้ทำคลิปรีวิวไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวที่ผมไม่ได้เอามาทำคลิปนะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจมากๆครับก็เลยรวบรวมมาเป็นรายการนี้นะครับ Fragrance Spotlight นั่นเองนะครับซึ่งผมก็จะพยายามนะครับให้คลิปนึงเนี่ยมีน้ำหอมประมาณเยอะกว่า 5 กลิ่นขึ้นไปนะครับวันนี้ก็มีทั้งหมด 7 กลิ่นด้วยกันเลยนะครับที่ผมจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรนะครับหรือว่าอยากจะให้เสริมเติมแต่งตรงไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างบอกกันหน่อยละกันนะครับนี่ก็เป็น EP แรกนะครับซึ่งผมจะปล่อยในช่วงของวันอังคารสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนั้นๆนะครับซึ่งอังคารที่ผมปล่อยคลิปนี้นะครับก็เป็นอังคารสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่น้ำหอมกลิ่นนี้เลยแล้วกันนะครับกลิ่นนี้เป็นน้ำหอมที่ผมรีวิวไปในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาครับแล้วก็เป็นกลิ่นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามีความเหมาะมากๆในวันของวาเลนไทน์หรือว่าเดือนแห่งความรักแบบนี้เช่นกันนะครับ Souvenirs Parfum นะครับ Sym Rose นั่นเองนะครับเป็นกลิ่นของคุณผู้หญิงที่มีความแซ่บในช่วงต้นครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกลิ่นท้ายของเขาเนี่ยเป็นกลิ่นผู้หญิงที่น่ารักมากๆนะครับผมให้คำนิยามทั้งคลิปของรีวิวคลิปนั้นผมก็พูดประมาณนี้ไปแล้วนะครับซึ่งเป็นกลิ่นที่ช่วงหลังผมใช้มากขึ้นผมก็รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ผู้ชายเนี่ยใช้งานได้ง่ายมากขึ้นใช้งานได้ดีมากขึ้นนะครับ ไม่ได้เป็นกลิ่นกุหลาบที่ประเจิดประเจ้อจนเกินไปไม่ได้เป็นกลิ่นกุหลาบที่ตะโกนหรือว่าเรียกร้องความสนใจจนเกินไปนะครับเป็นกลิ่นกุหลาบที่ชวนหรือว่าเชื้อเชิญครับให้คนรอบข้างของคุณเนี่ยเข้ามาอยู่ใกล้ๆคุณครับแล้วเขาคนนั้นครับจะได้กลิ่นน้ำหอมกลิ่นกุหลาบที่มีความนวลที่มีความละมุนที่มีความธรรมชาติมากๆนะครับและแบรนด์ของ Souvenirs Parfum นะครับเขาใช้โน้ตค่อนข้างที่จะธรรมชาติเลยนะครับใช้โน้ตที่ธรรมชาติเนี่ยเป็นหลักนะครับทำให้น้ำหอมกลิ่นนี้หรือว่าทุกกลิ่นของเขานะครับมีความธรรมชาติแล้วก็มีความ smooth มีความละมุนมากๆนะครับ ถ้าคุณชอบน้ำหอมกลิ่นกุหลาบที่ใช้งานง่ายๆเป็นกลิ่นกุหลาบเริ่มต้นยูนิเซ็กซ์ด้วยกลิ่นนี้ถือว่าห้ามพลาดเลยนะครับมากันถึงน้ำหอมคนไทยอีกกลิ่นหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมมีน้ำหอมคนไทยทั้งหมด2กลิ่นครับแล้วก็เป็นน้ำหอมกลิ่นกุหลาบทั้งหมดเลยนะครับของน้ำหอมคนไทยนะครับจากแบรนด์ของ Mit นะครับ Rose of Male Planet นั่นเองครับซึ่งผมได้รีวิวไปในสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมยังไม่เคยลองตัว Rose of Female Planet นะครับเพราะว่านี้เนี่ย Rose of Male Planet กลิ่นนี้ครับผมได้มาจากคุณป๊อป The Scent Fragrance นะครับคุณป๊อปเขาก็มีแค่ตัวนี้นะครับส่วนตัวของ Rose of Female Planet เนี่ยผมยังไม่เคยลองนะครับแล้วก็ผมเห็นพี่ต้อมนะครับช่องร้านรีวิวเขาได้พูดถึงกลิ่นนั้นไปแล้วนะครับก็ไปดูคลิปของพี่ต้อมได้เลยนะครับกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่ามีความยูนิเซ็กซ์ขึ้นมามากกว่ากลิ่นของ Sym Rose นะครับกลิ่นนี้ผมให้มีความเป็นผู้ชายเนี่ยมากกว่าหน่อยด้วยความที่ชื่อของเขาด้วยด้วยความที่เป็นคอนเซปต์ของน้ำหอมกลิ่นนี้ด้วยนะครับเป็นผู้ชายที่มีความเป็น active men นะครับเป็นผู้ชายที่ทำกิจกรรมตลอดทั้งวันอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ช่วงท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่มีความหวานที่มีความโรแมนติกมากขึ้นนะครับถ้าใครที่ไม่ชอบช่วงต้นนะครับที่มีความเผ็ดๆนะครับที่เป็นกุหลาบที่ มีความดุดุหน่อยนะครับมีความดุดันที่บ่งบอกถึงความเป็นกุหลาบของน้ำหอมผู้ชายมากๆเนี่ยคุณอาจจะไม่ชอบช่วงนั้นก็ได้ แต่ว่าอยากจะให้รอถึงช่วง base นะครับช่วง base ของเขาถือว่าเป็นกลิ่นที่เหมาะอีกกลิ่นหนึ่งในเรื่องของความรักแบบนี้ แล้วก็เป็นกลิ่นกุหลาบเริ่มต้นที่ผมรู้สึกว่าทำได้ดีมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองมากๆครับแล้วก็สุคนธกรนะของน้ำหอมกลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นหนึ่งครับที่เขาเอามาคู่กันนะเนาะเป็น perfumer ระดับโลกนะครับที่เขามาปรุงกับน้ำหอมกลิ่นนี้แล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งนะครับถือว่าแนะนำมากๆนะครับ4กลิ่นต่อมานะครับก็เป็น 4 กลิ่นจาก Designer Brand ครับที่ 2 กลิ่นนะครับผมไม่เคยพูดถึงในช่องมาก่อนนะครับแล้วก็ 2 กลิ่นนะครับผมได้มาจากคุณป๊อป The Scent Fragrance นะครับที่ผมได้รีวิวไปในช่วงเดือนมกรานะครับแต่ว่าก็หยิบมาพูดคุยกันเพราะว่าผมได้ลองมากขึ้น ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ออกมาใหม่ล่าสุดจาก 2 แบรนด์นี้เลยนะครับขอเริ่มจากกลิ่นนี้เลยแล้วกันนะครับ Dior Sauvage Elixir นะครับเป็นกลิ่นที่มีความแตกต่างมากๆจากตัว Eau de Toilette Eau de Parfum หรือแม้กระทั่ง Parfum เองก็ตามนะครับ เป็นกลิ่นที่แตกต่างและก็unique มากๆนะครับ เปิดมาคุณจะได้รู้สึกถึงความเป็น spicy นะครับความ fresh and spicy แล้วก็มีความเป็นเครื่องเทศนิดนึงนะครับ แต่เราจะได้กลิ่นของความเป็น woody ที่มันมีความ deep ที่มีความเข้มข้นมากๆนะครับ แต่ก็จะได้กลิ่นของความเป็น ambroxan หรือความเป็น synthetic ที่มันออกจากความแบบแหลมๆนิดนึงนะครับ ก็ยังมีอยู่ในน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับ เพียงแต่ว่าตัวกลิ่นของเขาเนี่ยจะมีความแตกต่างจากที่ผมพูดไปเมื่อกี้ครับมากพอสมควรเลยครับ ถือว่าเป็นกลิ่นหนึ่งที่สามารถแตกลายออกมาจากความเป็น Sauvage ได้เลย แต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องของการตลาดมากกว่านะครับที่เขาเอาแบบว่ามาอยู่ในลายของ Sauvage เพื่อให้มันแบบมีการขายได้มากขึ้นนะครับ มีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ แต่ว่าการตลาดตรงนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าเขาทำได้เยี่ยมยอดมากๆ เขาทำได้ดีมากๆ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่มีความ unique ด้วย และมันทำให้บวกกับในตัวของ Sauvage จริง ๆ อยู่แล้วเนี่ย มันทำให้มีความน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์มากขึ้นนะครับ ชูตัวของความเป็นชื่อของ Sauvage ให้มาได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ราคาในช่วงนี้นะครับก็อาจจะเป็นราคาที่ยังแรงพอสมควรครับ ถ้าคุณชอบกลิ่นนี้นะครับก็อาจจะต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าใครอยากได้ราคาที่มันถูกกว่านี้เนาะก็รอแป๊บหนึ่งครับรอสักพักหนึ่งให้ราคามันตกลงมาหน่อยแต่คุณก็สามารถเก็บน้ำหอมกลิ่นนี้ได้นะครับ ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่แนะนำแล้วก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่กลางวันอาจจะไม่ได้เหมาะขนาดนั้น หรือว่าถ้าเหมาะจริงๆ ก็อาจจะไปอยู่ในห้องแอร์ครับไปเข้าประชุมไปพบลูกค้า หรือว่าไปเดทช่วงกลางวันเนี่ยผมว่าเหมาะมากๆ แต่ว่าถ้าช่วงกลางคืนเนี่ยถ้าฉีดไปเที่ยวกลางคืนอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับผมยังแนะนำเป็นตัว EDT หรือว่า EDP อยู่ถ้าฉีดไปเที่ยวกลางคืนนะ แต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ยมันเป็นกลิ่นที่มีความทางการครับมีความแบบสุขุม มีความมาดแมน มีความมาดเท่ๆมากๆ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเหมาะกับงานทางการ หรือว่างานที่คุณแบบไปเดทช่วงกลางคืน ไปเที่ยวกลางคืนที่แบบเป็นเลาส์หรือว่าเป็นคลับบาร์อะไรพวกนั้นน้ำหอมกลิ่นนี้จะเหมาะมากกว่านะครับกลิ่นต่อมานะครับกลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นที่ทางแบรนด์ครับก็ออกตัวใหม่ล่าสุดเช่นกันนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่ช่วงหลังนะผมได้ลองผมก็รู้สึกว่ามันมีความคล้ายกับ Flanker ที่เขาออกมาก่อนหน้านี้เหมือนกันครับแต่ว่ามันจะมีความแตกต่างในตัวของ detail เล็กๆน้อยๆอยู่ครับของน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับ Azzaro The Most Wanted นะครับซึ่งขวดของเขานะครับจะมีความดุดันนะครับจะมีความมาดเท่ที่สุดแล้วก็ว่าได้นะครับจากลายของ Wanted นั่นเองนะครับกลิ่นนี้นะครับช่วงเปิดเนี่ยที่ผมทำคลิปรีวิวไปเนี่ยมันอาจจะเป็นกลิ่นที่แบบว่ายังบ่มมาไม่ดีพอนะครับผมก็เลยอาจจะจับไม่ได้ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยที่ผมได้ดมกลิ่นนี้เนี่ยมันเป็นกลิ่นที่มีความคล้ายกับตัวของ Azzaro Wanted by Night พอสมควรนะครับเพียงแต่ว่า Azzaro Wanted by Night เนี่ยที่ผมเคยทำรีวิวไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะหวานมากๆครับหวานกว่าตัวนี้ด้วยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาลดความหวานลงมาครับแล้วก็เพิ่มความเป็น DNA ที่มีความคล้ายกับตัว Paco Rabanne Invictus เนี่ยเข้ามามากขึ้นครับไม่เชิงว่าเป็น Invictus Legend ที่มีความหวานแบบเข้มๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะมีความเป็นคล้ายๆกับแบบ Invictus Aqua ผสมกับ Invictus Legend ประมาณนั้นครับแล้วก็เพิ่ม DNA ของความเป็น Azzaro Wanted เข้าไปด้วย ซึ่งมีความหวาน มีความเป็น Amber มีความ warm and spicy เข้ามาครับและบวกกับกลิ่นที่มันมีความเป็น bubble gum นะครับมีความหวานแบบหมากฝรั่งอะไรพวกนั้นครับทำให้เป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่ามีทั้งความดุดัน มีทั้งความ masculine แต่ก็มีความน่ารัก มีความเพลย์บอยในตัวมากๆนะครับและขวดของเขานะครับก็บ่งบอกถึงการใช้งานในช่วงกลางคืนได้ดีมากๆครับน้ำหอมกลิ่นนี้ถ้าช่วงกลางวันนะผมรู้สึกว่ามันอาจจะต้องเป็นวันที่สบายๆวันที่คุณไปเดินห้าง คุณไปเดทช่วงกลางวัน กลิ่นนี้จะเหมาะมากกว่าการที่คุณจะฉีดไปเรียน หรือว่าจะฉีดไปทำงานนะครับน้ำหอมกลิ่นนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับการฉีดไปเรียนหรือฉีดไปทำงานสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าฉีดในช่วงกลางคืนนะครับน้ำหอมกลิ่นนี้ก็จะเหมาะมากๆกับการที่โอเค อาจจะแบบไปสังสรรค์กับเพื่อนครับไปเดทช่วงกลางคืนที่มันแบบว่าไม่ได้ formal ขนาดนั้นนะครับยังมีความ casual กับมีความ semi formal อยู่น้ำหอมกลิ่นนี้ก็ถือว่าเหมาะเช่นกันนะครับ2กลิ่นต่อมาครับซึ่งเป็น 2 กลิ่นที่ผมไม่เคยพูดถึงในช่องมาก่อนเลยนะครับขอเริ่มจากกลิ่นที่มีความสดชื่นมากๆก่อนละกันนะครับจากแบรนด์ของ Sean John นะครับซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยผมเคยพูดถึงแต่ตัวของ Unforgivable นะครับที่ทำคลิปของ Creed Millesime Imperial Duplication นะครับ แต่ว่ากลิ่นนี้นะครับไม่เหมือนกับกลิ่นไหนเลยที่ผมเคยดมมานะครับแล้วก็เป็นกลิ่นจากบ้านของ Sean John ที่มีความ unique มากๆนะครับและตัวขวดของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะเด่นในตัวของเรื่องสเปรย์มากๆนะครับถ้าใครที่ดูคลิปรีวิวของต่างประเทศเนี่ยแล้วคุณได้ดูสเปรย์ของน้ำหอมกลิ่นนี้มันเป็นสเปรย์ที่กดได้ยาวแล้วก็กดทีนึงอ่ะถือว่ากดได้เต็มมากๆครับแล้วก็น้ำหอมของเขาเนี่ยออกมาได้เยอะมากๆนะครับ Sean John 3 AM นั่นเองนะครับกลิ่นนี้ขออนุญาตฉีดไปบนที่ผิวเลยนะครับเพราะว่าเป็นกลิ่นที่อยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นสดชื่นที่น่าสนใจมากๆนะครับช่วงเปิดของเขานะครับคุณจะได้กลิ่นแบบว่า ginger นะครับหรือว่าจะได้กลิ่นแบบค็อกเทลอะไรประมาณนั้นนะที่มันจะมีความซ่าๆที่มันจะมีความเป็นขิงๆหน่อยนะมีความเป็น โน้ตสดชื่นที่มันมีความ spicy อะไรทำนองนั้นอยู่นะครับแล้วก็จะรู้สึกถึงความเป็นโซดารู้สึกถึงความเป็นมะนาวอะไรพวกนั้นอยู่นะครับซึ่งก็จะออกไปในทางของค็อกเทลประมาณนั้นอยู่นะครับโมจิโต้ค็อกเทลอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่ามีความสดชื่นมากๆแล้วก็มีความซ่าๆนะครับเหมือนเรากระโดดลงไปใน สระน้ำหรือว่าเรากระโดดลงไปในทะเลอะไรประมาณนั้นเลยครับมันจะมีกลิ่นซ่าๆจะมีกลิ่นที่มีติดเค็มๆมีติดแบบเปรี้ยวๆซ่าๆประมาณนั้นอยู่นะครับซึ่งผมค่อนข้างจะชอบกลิ่นนี้มากขึ้นนะช่วงแรกที่ผมได้ลองที่ผิวเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบกลิ่นนี้สักเท่าไหร่ด้วยความที่กลิ่นเปิดของเขาเนี่ยช่วงแรกที่ผมลองอ่ะมันอาจจะเป็นน้ำหอมสดชื่นที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าไม่ค่อยถูกจริตกับผมสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าช่วงหลังนะครับก่อนที่จะมาถ่ายคลิปนี้เนี่ยผมได้ลองหลาย ๆ ครั้งแล้ว ผมก็รู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ผมชอบมากขึ้นนะครับแล้วก็ราคาของเขาเนี่ยเท่าที่ผมไปดูมาเนี่ยก็ราคาไทยนะประมาณพันต้นๆเองนะครับถือว่าจับต้องได้ง่ายมากๆนะครับและตัวสเปรย์ของเขาหรือว่าตัวขวดของเขาเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะสวยเลยนะครับแต่ว่าในเรื่องของ performance ของเขาเนี่ยเป็นกลิ่นที่สดชื่นเนาะแนวสดชื่นก็อาจจะติดไม่ทนมาก ซึ่งกลิ่นนี้ก็ไม่ได้ติดทนบนผิวผมขนาดนั้นครับ แต่ว่าถ้าใครที่ต้องการน้ำหอมที่มีความสดชื่นมากๆ ใช้งานง่ายเป็น everyday use นะครับ น้ำหอมกลิ่นถือว่าดีมากๆนะครับ ถ้าคุณต้องการน้ำหอมที่เป็น everyday use นะครับ ใช้ได้ทุกวัน มีความ casual นะครับ มีความ semi formal นะครับ ฉีดในช่วงกลางวันได้หลากหลายสถานการณ์มากๆ น้ำหอมกลิ่นนี้ถือว่าห้ามพลาดเลยนะครับกลิ่นต่อมานะครับจากบ้านของ Lacoste นั่นเองนะครับ ซึ่งกลิ่นนี้ผมก็ยังไม่เคยพูดถึงในช่องมาก่อนนะครับ แต่ว่าเป็นกลิ่นที่ช่วงหลังผมชอบน้อยมากกว่ากลิ่นของ 3 AM นะ ถึงแม้ว่าช่วงแรกเนี่ยผมจะชอบกลิ่นนี้มากกว่านะครับ เพราะว่าเป็นกลิ่นสดชื่น แต่ว่ามีความ boozy นะครับ แต่ว่าเป็น boozy ที่แบบคนละแนวกันนะ กลิ่นนี้กลิ่นของ 3 AM นะครับจะมีความค็อกเทลหน่อยใช่ไหมแต่ว่ากลิ่นนี้มันจะมีความ deep มากกว่า จะมีความ rich มากกว่านะครับ Lacoste Pour Homme นะครับ ต้องบอกก่อนว่ากลิ่นนี้มันจะอยู่คนละลายกับตัว Lacoste L'Homme นะ ที่ผมมีขวดอยู่ก็คือ Lacoste L'Homme Intense นะครับ กลิ่นนั้นก็จะเป็น flanker ที่ต่อยอดมาจาก Lacoste L'Homme นะครับ แต่ว่านี้จะเป็น Lacoste Pour Homme นะครับ คือช่วงต้นกลิ่นนี้ของเขาเนี่ยมันจะมีความคล้ายกับ Lacoste L'Homme อยู่นะครับ เพียงแต่ว่ากลิ่นของเขาเนี่ยมันจะมีความซ่าๆ มันจะมีความสดชื่นน้อยกว่า แล้วก็จะมีความเหมือนเป็นแบบ feel แบบ boozy อยู่นะครับ ซึ่งกลิ่นมันจะมีความเป็นน้ำหอมแบบโทนสดชื่นก็ไม่สดชื่นขนาดนั้นนะครับ แล้วก็จะมีความ deep ก็ไม่ได้ deep ขนาดนั้น เป็นเขาเรียกว่าอะไรมีความ balance กันได้ดีระหว่างความสดชื่น แล้วก็ความ deep ความ intense ของเขาอยู่นะครับ ซึ่งถ้าใครชอบน้ำหอมสายที่มันแบบว่ามีความสดชื่นด้วย แล้วก็มีความ deep ด้วย อย่างเช่นกลิ่นของแบบว่าอย่างเช่น Lacoste L'Homme Intense หรือว่ากลิ่นแบบว่า Dolce Gabbana Light Blue Eau Intense อย่างเงี้ยที่กลิ่นของเขามันจะมีความ intense ด้วย แต่ว่าค่อนข้างจะใช้งานง่าย ค่อนข้างจะใช้งานได้ทุกวัน ถ้าคุณชอบกลิ่นประมาณนี้นะครับ คุณก็น่าจะชอบกลิ่นแบบนี้ได้ไม่ยากนะครับ แต่ว่า 2 ตัวที่ผมยกตัวอย่างไปเนี่ย มันเหมือนเป็นโทนกลิ่นที่มีความ intense อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าในตัวของ scent profile จริงๆ แล้วเนี่ยกลิ่นของเขาเนี่ยถือว่าไม่เหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าผมชอบกลิ่นไหนมากกว่ากันระหว่าง 2 กลิ่นนี้ผมก็ช่วงหลังผมตอบตรงนี้ได้เลยว่าผมชอบ 3 AM มากกว่า เพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยมีความสดชื่น มากๆ และช่วง base ของเขาอ่ะยิ่งเป็นกลิ่นที่แบบว่าใช้งานง่ายมากขึ้น แล้วก็ความติดทนนานของเขาเนี่ย Lacoste Pour Homme อาจจะชนะกว่า เพราะว่ากลิ่นมันจะมีความ deep จะมีความ intense มากกว่านะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของการใช้งานง่ายๆ ยิ่งช่วงนี้ที่มันอากาศร้อนมากๆแล้วเนี่ยผมว่า 3 AM น่าจะตอบโจทย์กับคุณได้ดีมากกว่า แล้วก็ในเรื่องของราคาด้วยเนี่ยผมรู้สึกว่า Sean John 3 AM จะตอบโจทย์มากกว่านะครับแต่ว่าถ้าใครที่ต้องการน้ำหอมที่มีความสดชื่นครับมีความ deep ด้วยมีความ intense ด้วย แล้วเป็นกลิ่นที่คุณน่าจะชอบได้ไม่ยากเช่นกันเนี่ยกลิ่นนี้ก็ถือว่าแนะนำแล้วก็เป็นกลิ่นที่ดีมากๆนะครับ Lacoste Pour Homme ครับกลิ่นสุดท้ายในคลิปโดนี้นะครับเป็นกลิ่นจากบ้านของ Alexandria นะครับซึ่งอยู่ใน Alexandria Sample Pack น่าจะใน EP ที่ 2 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาบอกด้วยนะครับในคลิปของ Weekly Rotation นะครับในวันพุธที่จะถึงนี้นะครับว่าผม pre-order น้ำหอม Alexandria กลิ่นไหนไปบ้าง ซึ่งเป็นรอบมินินะครับ ซึ่งพี่เควินนะครับที่เป็นแอดมินกลุ่ม Alexandria Fragrance Thailand ครับเขาได้เปิดรอบมินินะครับ เปิดประมาณ 4-5 วันนะครับ แล้วก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วครับในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดก่อนเข้าน้ำหอม 14 กลิ่นหรือ 15 กลิ่นในคลิปวิดีโอนั้นด้วยครับว่าผม pre น้ำหอมกลิ่นไหนไปบ้างจากบ้านของ Alexandria ครับแต่บอกไว้ก่อนว่าไม่ดีกว่านะครับผมยังไม่บอกในคลิปนี้แล้วกันเนาะอยากให้ทุกคนไปติดตามคลิปนั้นดีกว่านะครับกลิ่นนี้มีชื่อว่า Alexandria Miami Beach นะครับซึ่งเอาจริงๆนะครับกลิ่นนี้ผมรู้สึกว่าไม่ได้มีความว้าวหรือว่าไม่ได้มีความน่าสนใจอะไรมากขนาดนั้น เพราะผมรู้สึกว่าผมยังชอบกลิ่นของ Day at the Beach ซึ่งไม่มีอยู่ใน Sample Pack ด้วยนะครับ เป็นกลิ่นที่ผมยังไม่เคยพูดถึง แล้วก็หยิบมาพูดถึงใน EP แรกเนาะของ Alexandria Sample Pack ในปีนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีความสดชื่นในทำนองเดียวกัน ด้วยความที่มันเป็นแบบว่าชายหาด เป็นชายทะเลให้ feel แบบเดียวกัน เพียงแต่ว่ากลิ่นเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมีความสดชื่นมากกว่า แล้วก็ลดความ creamy ลงนะครับ ลดความแบบอะไรพวกนั้นจากตัว Day at the Beach ลง ถ้ากลิ่นนี้เนี่ยให้ความรู้สึกว่าเราไปอยู่ในทะเลมากกว่า แต่ว่าถ้ากลิ่นของ Day at the Beach อย่างเงี้ย คือตามชื่อเลยก็คือเหมือนเราอยู่บนหาดทราย เรานั่งพักผ่อนอยู่บนหาดทรายมากกว่านะครับ กลิ่นนี้จะให้ความรู้สึกของความ deep ของความที่เราลงไปอยู่ในทะเลมากกว่านะครับ จะมีความสดชื่น แต่ก็จะมีความ aquatic แซมเข้ามาเล็กๆ น้อยๆนะครับ ซึ่งเป็นกลิ่นที่ผมว่าค่อนข้างจะลงตัวมากๆนะครับ กลิ่นนี้เนี่ยอาจจะยังติดทนไม่มาก แต่ผมรู้สึกได้เลยว่าถ้าใครที่ชอบน้ำหอมสดชื่น ที่ใช้งานไม่ยากไม่แพ้กับ 4 หรือ 5 กลิ่นที่ผ่านมาที่อยู่ในคลิปนี้เนี่ยคุณก็น่าจะชอบกลิ่นนี้ได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นกลิ่นหนึ่งที่คุณภาพมากๆ แล้วก็เป็น Extrait de Parfum ด้วยนะครับ จากบ้านของ Alexandria นะครับ ถือว่าติดทนกำลังดีคุณภาพดีมากๆครับ อยากให้ทุกคนได้ลองกลิ่นนี้จริงๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการน้ำหอมฉีดใช้งานในช่วงกลางวันนะครับ ซึ่งเป็นกลิ่นที่ผ่อนคลายด้วย เป็นกลิ่นที่ใช้งานง่ายๆ เป็น everyday use ของคุณได้ดีมากๆนะครับ นี่ก็เป็น Fragrance Spotlight EP ที่ 1 นะครับที่ผมมาแชร์ในวันนี้นะครับ มีน้ำหอมประมาณ 7 กลิ่นครับที่น่าสนใจมากๆในเดือนนี้แล้วก็ในเดือนที่ผ่านมานั่นเองนะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกันครับอยากให้ผมนะครับปรับปรุงคอนเทนต์หรือว่าอยากจะให้เพิ่มครับหรือว่าอยากจะให้เสริมเติมแต่งจุดไหนบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกันนะครับหรือว่าคุณมีน้ำหอมกลิ่นไหนบ้างนะครับที่คุณได้ลองในเดือนนี้แล้วคุณรู้สึกน่าสนใจมากๆอยากจะบอกต่อให้กับ community ใน YouTube ของผมเนี่ยก็คอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญเลยนะครับก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ